สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ไหนคะ บ้านใครคะ นั่นนาริตะค่ะ สวัสดีหรือยังสวัสดีหรือยังสวัสดีทุกคนเลยเอาสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้เจ้าที่เลยไหมครับพระกำลังจะมา
โอเคค่ะ
ครับผม
ทนายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เห็นตาไหมเห็นตาไหม บายสวัสดีค่ะ
เออยังยัง พอสามเก้าเลยไปก็ได้สี่เก้าก็ได้
พี่ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องบอกมันไหวหรอกวะ
เขาไม่ได้จุดถูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ วันนี้กอดกันหรือยังคะกอดกันหรือยังคะ เราสูงเท่ากันเลยเนาะเท่ากันแต่ไม่ตัดนะสูงอ่ะ หน้าใครคะ
จุดใจตรงไหนคะ
สองสามน้อย
ได้
ไม่อยากพูด ตา
อ๋อ
ไป
ไม่
<laughs>
พระมาแล้วนะครับ พระมาแล้วครับ
มามาจะว่าเขาเขาเห็นแล้วกันเนี่ยเขา มันมัน
ไม่ไปหาแม่เหรอแม่อยู่
แค่เต้า
เรื่องอะไร ไม่รู้อ่ะ
นาริตะ นาริตะนะ กินอะไรอ่ะ
เอามาโหลดเอามาใส่โหลด
ใส่ใส่ใส่ในกระตา
อันไหนจะมาโหลดเอามาใส่โหลด
ประกาศตกใจประกาศตกใจโอ้ย
โอ้ย โอ้แม่ไม่ต้องกินอยู่บ่อย
โอ้ย เห็นบอกกันถามหาไม่ถึงสามนึงจะส่งเนี่ย
เสียโหเลยเสียโหเลย
บ่เปลี่ยนดอก
เทเสียงแหม่เทเสียง เอา
พ่อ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 
โหเลย
เสียงดีเสียงดี
ปวดหัวพ่อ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 
เปิดหนังสือ